สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์ ห้องเรียนปฐมวัย ระดับอนุบาล 1 โรงเรียน Piyabutsuksakorn คุณครูชื่อคุณครูนวลจันทร์หยงสตา หรือเด็กๆเรียกสั้นๆว่าครูนวลจันทร์ก็ได้ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องดูซิใครต่าง ภาพต่างจากพวกคือ ภาพที่แตกต่างและลักษณะรูปร่างที่แตกต่างไปจากภาพอื่น เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่า ภาพที่ต่างไปจากพวกเป็นอย่างไร เดี๋ยวคุณครูมีภาพมาให้เด็กๆดูค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ วันนี้เรามาเรียนรู้เรื่องภาพต่างจากพวกกันนะคะ ภาพต่างจากพวกคือ ภาพที่มีลักษณะรูปร่างสีที่แตกต่างไปจากภาพอื่น เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ว่าภาพที่แตกต่างไปจากพวกคือภาพอะไร คุณครูมีภาพมาให้เด็กๆดูค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยค่ะ ภาพที่1 ภาพที่2 ภาพที่3 ภาพที่4 เด็กๆลองสังเกตดูนะคะ ภาพไหนที่แตกต่างไปจากพวก ใช่แล้วค่ะ ยีราฟเป็นสัตว์ที่แตกต่างไปจากพวก ยีราฟจะไม่เหมือนกับภาพอื่น เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเราจะไปดูภาพอีกภาพหนึ่งนะคะ ภาพที่1 ภาพที่2 ภาพที่3 ภาพที่4 เด็กๆสังเกตดูสิคะ ภาพไหนที่แตกต่างไปจากพวก เก่งมากเลยค่ะ ภาพที่2 เป็นภาพที่แตกต่างไปจากพวก เราไปดูอีกภาพหนึ่งกันนะคะ ภาพที่1 ภาพที่2 ภาพที่3 ภาพที่4 เด็กๆสังเกตภาพดูสิคะ ภาพไหนที่แตกต่างไปจากพวก ใช่แล้วค่ะ ภาพที่1 โดราเอมอนจะเป็นภาพที่แตกต่างไปจากพวกนะคะ เรามาดูอีกข้อหนึ่งค่ะ ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4เด็กๆลองสังเกตดูนะคะว่าภาพไหนที่แตกต่างไปจากพวกเด็กๆลองสังเกตม้าโพนี่สิคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่4เพราะว่าภาพที่4ม้าโพนี่จะมีลักษณะที่แตกต่างไปจากภาพที่1ที่2และที่3ค่ะ ข้อต่อไปค่ะ ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4เด็กๆลองสังเกตดูสิคะว่าหมีพูตัวไหนเอ่ยที่ไม่เหมือนกับเพื่อนหรือแตกต่างไปจากตัวอื่นค่ะ เก่งมากเลยค่ะหมีพูตัวที่2จะเป็นหมีพูที่ไม่เข้าพวกนะคะ เรามาดูอีกข้อกันเลยค่ะ มิกกี้เมาส์นะคะ เด็กๆสังเกตดูสิคะมิกกี้เมาส์ตัวไหนเอ่ยที่ไม่เหมือนเพื่อน ใช่แล้วค่ะมิกกี้เมาส์ตัวที่3จะมีลักษณะท่าทางที่ไม่เข้าพวกเก่งมากเลยค่ะ เด็กคงจะเข้าใจแล้วนะคะ ภาพที่แตกต่างไปจากพวกคืออะไร วันนี้คุณครูจะมีเกมมาฝากเด็กๆด้วยค่ะเกมของคุณครูมีชื่อว่าภาพต่างจากพวก เด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ เกมที่1เด็กๆลองสังเกตดูสิคะ ภาพไหนที่แตกต่างไปจากพวกคุณครูจะให้เวลา5วินาทีค่ะเด็กๆพร้อมหรือยังคะถ้าพร้อมแล้ว เล่นเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะภาพที่3เป็นภาพที่แตกต่างไปจากภาพอื่น เรามาดูข้อต่อไปกันนะคะ ว่าเด็กๆจะทายถูกหรือเปล่า ภาพที่1ภาพที่2ภาพที่3ภาพที่4คุณครูให้เวลา5วินาทีนะคะเด็กๆสังเกตภาพว่าภาพไหนที่ต่างจากพวกนะคะเริ่มเลยค่ะ หมดเวลาค่ะ ใช่แล้วค่ะ ภาพที่1เป็นภาพที่แตกต่างไปจากพวกนะคะ เก่งมากเลยค่ะ เรามาดูข้อต่อไปกันเลยนะคะ เต่าตัวที่1เต่าตัวที่2เต่าตัวที่3และเต่าตัวที่4ค่ะ คุณครูให้เวลา5วินาทีในการสังเกตภาพนะคะ ว่าภาพเต่าตัวไหนที่แตกต่างไปจากพวก เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เก่งมากเลยค่ะ ภาพที่2เป็นภาพเต่าที่แตกต่างไปจากพวกนะคะ ต่อไปเราจะมาดูอีกข้อหนึ่งค่ะ ปลาตัวที่1ปลาตัวที่2ปลาตัวที่3และปลาตัวที่4เด็กๆสังเกตภาพปลานะคะ ว่าปลาตัวไหนที่แตกต่างไปจากพวก คุณครูให้เวลา5วินาทีเหมือนกันค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะ ใช่แล้วค่ะ ภาพปลาตัวที่4จะเป็นภาพที่แตกต่างไปจากพวก เก่งมากเลยค่ะ ที่เด็กๆได้เรียนรู้เรื่องดูซิใครต่างเป็นยังไงกันบ้างคะ เด็กๆพอจะเข้าใจแล้วยังคะ ว่าภาพที่ต่างจากพวกคืออะไร ภาพที่ต่างจากพวกก็คือภาพที่เราสังเกตได้ว่าภาพไหนที่ไม่เหมือนเพื่อนหรือแตกต่างกันไปนะคะ วันนี้ คุณครูก็อยากฝากให้เด็กๆกลับไปทบทวนนะคะ แล้วก็อย่าลืมทำการบ้านด้วยนะคะ การบ้านของคุณครูเป็นการบ้านเล่ม1นะคะ หน้า6กับหน้า7อย่าลืมทำการบ้านนะคะ ช่วงนี้อยู่ในช่วงสถานการณ์โควิด เด็กๆดูแลสุขภาพตัวเองนะคะหมั่นล้างมือบ่อยๆ สวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ บาย